พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมชื่อทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้ผมจะให้ความรู้ตามกฎหมายแรงงานนะครับผมตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับปี 2541 นะครับผมมาตรา 47 นะครับผมกำหนดกฎหมายไว้ว่านะครับผมห้ามมิให้นายจ้างนะครับ ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับผมทำงานในระหว่าง เวลานะครับผม 22 นาฬิกาถึงเวลา 6 นาฬิกานะครับเว้นแต่จะได้รับอนุญาตให้เป็นหนังสือจากอธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายนะครับผม วรรค 2นะครับนายจ้างอาจให้ลูกจ้างซึ่งเป็นอายุต่ำกว่า 18 ปี และเป็นผู้นะครับผมและเป็นผู้แสดงภาพยนตร์ละครหรือแสดงอย่างอื่นที่คล้ายคลึงการทำงาน ในเวลาดังกล่าวได้แต่ทั้งนี้ให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กนั้นได้พักผ่อนตามสมควรนะครับผม จากมาตราและหลักกฎหมายดังต่อไปนี้นะครับผมอธิบายตามกฎหมายได้ว่า นะครับผมถ้าเป็นเด็กนะครับผมเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีถือว่าตามกฎหมายแพ่งพาณิชย์ถือว่าเป็นผู้อ่อนความสามารถนะครับผมหรือว่าเป็นเยาวชนนะครับผมการให้งานทำงานลักษณะดังต่อไปนี้ครับผมถือว่าเป็นการผิดกฎหมายนะครับผมซึ่งทางกฎหมายเห็นได้ว่านะครับผมว่า อาจจะนะครับผม อาจจะทำให้เด็กนั้นไม่รับความพักผ่อนนะครับผมได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับผมส่งผลต่อสุขภาพของเด็กนะครับผมซึ่งกฎหมายวางหลักไว้ดังนี้เพื่อเป็นการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กนะครับผม เรามาดูตามวรรคสองเพราะเหตุใดจึงเว้นให้ผู้แสดง ภาพยนตร์นะครับผมตามกฎหมายนะครับเห็นว่าการแสดงละครนั้นนะครับผมเป็นผลผลิตทางภาพยนตร์ที่จะต้องใช้ ความสามารถในการแสดงและให้ผู้ชมเข้าถึงอรรถรสนะครับผม การ แล้วงานที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำนะครับ ตามภาพยนตร์ต้องเป็นงานที่ไม่หนักมากนะครับผมและเป็นงานที่สามารถพักผ่อนได้อย่างเพียงพอแล้วคำนึงถึงความสามารถ และก็ศักยภาพในการทำงานของลูกจ้างที่เป็นเด็กนะครับผม จากการให้ความรู้นี้นะครับผมท่านก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหากมีนายจ้างคนไหนที่จ้างบุตรหลานนะครับผมหรือว่าเด็กนะครับผมเกินในระยะเวลาดังกล่าวครับท่านสามารถโต้แย้งได้ครับผมสุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือให้พวกท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ